สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊านะเจ้า เอาบรรยากาศชายทะเลกับอาหารทะเลมาฝากนะเจ้า อันบ่ได้มาเมินแล้วนะเจ้า ตั้งแต่สมัยโควิดนะเจ้า ประมาณ 3-4 ปี๋แล้วเนาะ บ่ได้มาเห็นทะเลเลยนะเจ้า แล้วก็บ่ได้พาที่บ้านมาทะเลนะ แต่ก่อนนี้มาบ่อยนะเจ้า ส่วนใหญ่อันก็จะมาชลบุรีนะคะ ถ้าขับรถเองนะเจ้า แต่ถ้ามากับเพื่อนๆ ก็อาจจะไกลมานิดนึงนะคะ อันนี้มันย้อนแสงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเจ้า อันนี้บรรยากาศโดยรอบๆ พอสังเขปเนาะ มาวันธรรมดาบ่มีคนนะเจ้า <laughs> มาธุระนะเจ้า มาทำงานเนาะ ก็เลยแวบสักหน่อยนะคะ ไหนๆ ก็เป็นทางผ่านนะเจ้า นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมีนะเจ้า โซนนี้เนาะ เห็นไหมอะ ย้อนแสงไหม แต่หน้าอันน่ะเต็มจอเลย <laughs> แต่บรรยากาศทะเล เดี๋ยวอันกลับกล้องนะคะ ถ่ายวิวทะเลให้ดูนะคะ อันนี้เป๋นบรรยากาศยามเจ๊านะเจ้า ประมาณ 7 โมงเจ๊าเนาะ อันก็ลงมาทานข้าวนะเจ้า ก็เลยแวบมาเดินเล่นหน้าหาดนะเจ้า บ่มีคนเลยนะเจ้า เงียบนะเจ้า แฮปปี้ขนาดเลยนะเจ้า อันชอบบรรยากาศอย่างนี้เนาะ อันเป๋นคนตี้บ่ชอบความพลุกพล่านเต้าใดนะเจ้า เหมือนปิดหาดเดินเล่นเลยนะเจ้า จริงๆ ทะเลเปิ้นก็มีคนอยู่นะเจ้า แต่เปิ้นแอ่วนะกั๋นเมื่อแลงนะเจ้า อันนี้เฮามาเมื่อเจ๊านะเจ้า เนี่ยค่ะ หน้าหาดอะสะอาดนะเจ้า ที่นี่จริงๆ แล้วมันก็เป๋นเมืองผ่านเนาะ ทางผ่านนะเจ้า ส่วนใหญ่เปิ้นก็จะไปเที่ยวเกาะเสม็ดกั๋นเลยนะ เลยไปเลยนะเจ้า หรือว่าใกล้กว่านั้นก็เที่ยวชลบุรีนะเจ้า แต่หาดที่นี่สวยงามมากๆ นะเจ้า อาหารทะเลนี่สดๆ นะเจ้า ลงโป๊ะมาก็กิ๋นได้เลยนะเจ้า แถวสวนสนนี่แหละ ทุกคนก็นึกภาพออกใช่ไหมว่าที่นี่ที่ไหนนะเจ้า พาเดินเล่นทะเลสักกำนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวอันจะพาชมวิวไอ้ที่พักนะเจ้า ว่าเป๋นจะใดพ่องนะเจ้า อุ้ย มาที่นี่ลืมดอยไปเลยนะเจ้า <laughs> เมินแล้วอันบ่ได้มาทะเลนะเจ้า มันสดชื่นนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นวิวที่พักนะเจ้า ตรงกลางก็เป๋นสระว่ายน้ำนะเจ้า บ่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาตวยเลยบ่ได้เล่นนะเจ้า ดูเลยเพลินๆ ไปก่อนนะเจ้า รอบสระว่ายน้ำก็เป๋นห้องพักนะเจ้า ที่พักอยู่ใกล้ชายหาดนะเจ้า พาชมบริเวณที่พักเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวอันจะพาไปกิ๋นอาหารทะเลนะเจ้า อันนี้ก็ทะเลหน้าหาดนะเจ้า เป๋นๆ นะเจ้า อันนี้ปูม้าตั๋วเป๋นๆ เลยนะเจ้า น้องตักหื้อเนาะ อยู่ประมาณ 4 ตั๋วโลนะเจ้า ตั๋วจะว่าใหญ่ก็ใหญ่ จะว่าบ่ใหญ่ก็บ่ใหญ่นะ มันมีบิ๊กไซส์กว่านี้นะเจ้า ถ้าปูนึ่งนี่ก็ต้องกิ๋นปูม้านะเจ้า ถ้าเป๋นอบวุ้นเส้นนี่ก็ต้องเป๋นปูทะเลนะเจ้า อันนี้ปูม้านะเจ้า ปูม้าตั๋วเป๋นๆ นะเจ้า ข้างๆ ปูม้าเนี่ยก็น่าจะเป๋นกั้งนะเจ้า กั้งแก้วเนาะ กั้งก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะเจ้า กั้งกระดาน กั้งแก้วนะเจ้า กั้งกระดานนี้เนื้ออร่อยนะเจ้า แต่หัวมันกิ๋นนักบ่ได้นะ มันแข็งนะเจ้า มันบ่มีเนื้อนะเจ้า แต่กั้งแก้วเนื้อนักนะเจ้า แต่เนื้อมันนิ่มนะเจ้า แล้วแต่ความชอบนะเจ้า ของกิ๋นลำแต่อยู่ตี้คนมักนะเจ้า แต่อันมักกิ๋นปูนะเจ้า แต่อันบ่ชอบกิ๋นกุ้ง <laughs> กุ้งเมินๆ ได้นะเจ้า เมินๆ กิ๋นเตื้อนะเจ้า ถามว่ากิ๋นได้ก็กิ๋นได้นะเจ้า แต่บ่ค่อยชอบเต้าใดนะ แต่อันชอบกิ๋นปูนะเจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ไปสังหารได้เนาะ อันนี้เป๋นแมงดานะเจ้า แมงดาทะเลตั๋วเมียนะเจ้า ตั๋วเมียจะมีไข่นะเจ้า ตั๋วปูบ่มีไข่แล้วก็บ่มีเนื้อตวยนะเจ้า อันนี้คืออะหยังเอ่ย อันนี้คือกั้งแก้วนะเจ้า ตั๋วมันจะยาวๆ ใสๆ เนาะ ส่วนกั้งกระดานจะเป๋นสีน้ำตาลนะเจ้า อาหารทะเลสดๆ นะเจ้า อันนี้ก็เป๋นปูทะเลนะเจ้า แต่วันนี้บ่ได้สั่งนะเจ้า ปูทะเลนี่ต้องอบวุ้นเส้นแซ่บนะ กับผัดผงกะหรี่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป๋นหอยแครงนะเจ้า
หอยสัง
ข้างบนก็จะเป๋นหอยสังนะเจ้า โอ้ ข้างๆ ก็จะเป๋นหอยหวานนะเจ้า ส่วนบนหอยหวานก็จะเป๋นกั้งกระดานนะเจ้า อันนี้ก็เมนูอาหารทะเลวันนี้นะเจ้า กุ้งนะเจ้า หอยนางรมนะเจ้า หอยแครงนะเจ้า ปูม้านึ่งนะเจ้า ปลาเก๋านะเจ้า ปลาเก๋าราดพริกนะเจ้า แล้วก็ยำไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ